สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเรามาลุย ก็ setup นี้ จะผ่านหรือไม่ ก็คือ setup อะไร setup ที่ผม เนี่ยไอ setup นี้นะทุกคน setup อันนี้ทุกคนจะผ่าน คาเมราคิวโหมด medium ได้หรือไม่ ไปดูกัน แล้วที่ผมเล่นด่าน Camera เอช คิว ครับ แล้วก็ จะผ่านหรือเปล่านะ เอา medium ก่อนนะครับทุกคน มีซี่นั้นยังไม่ผ่าน medium จะผ่านหรอผ่านเออผ่านผ่าน เอาตัวอย่างมาก่อน รอดไหมทุกคน อึ๊บไง อืม ไง เอาลงมาลงมา ลงตีมันตีมัน ไอเสียเวลาการถ่ายคลิป มูคาเมราวูแมนทีมกัน skip เลยนี่ นี่ นี่ นี่ผมไปซื้อ setup นี้มาทุกคน นี่ก็ เจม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  แพงอยู่เสียไป จำไม่ได้ อืม นี่เอากิจเขาแล้วทุกคน ง่ายขึ้นเยอะ และ เริ่มไม่ง่ายแล้วเริ่มไม่ง่ายแล้ว ตรงนี้ รอฟังฟังกันสิ รู้สึกว่าอีเซอร์นี่มันจะดูมีประโยชน์กว่า เยอะเลย จิ๊บ เฮ้ยไหวไหมไหวไหมอืม อืม เกือบไม่ไหว จะผ่านโหมด medium หรือเปล่า ไปดูกัน อืม หกร้อยเงิน นี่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  ผมไปซื้อมาคนก็ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ กูดาวบวกหนึ่ง โอ้อะไรวะเนี่ย เออ ผ่านหมดนี่ได้ก่อน เอาแค่สองตัวก่อนนะลูก จริง มันแค่สอง จัดไป โอ้คูดาวบวกหนึ่ง โอ้เลยไหม เก็บตัวนี้ เอ้ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วนั่นแหละ ไหวเพื่อนไหวไหม ห้ามบอกนะว่าอะไรไม่ไหว ผมไม่ได้เอาไททันเลยดิ ผมไม่เอาไททันมาแต่ผมเอา อันนี้มา ตัวทุกนี้เพราะไททัน แพง ทำไมเขาว่าแพงอะแพง เดี๋ยวคาไว้ว่าผม ก็ อืม let's go เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเพื่อนเอ้าเออไม่ไงปืนมาได้ไงนะเอ้า เอ็งไม่ใช่ อ่ะเอ็งไม่ใช่อันนี้แล้วเหรอเพื่อน ยังไม่เต็มเหรอเบลเนี่ย ต่อมาเกิดตัวนี้ดีกว่า ปล่อยไข่ของมันด้วยดูดิ ไม่รู้ว่าว่ามันสู้ได้หรือเปล่านะ ก็ ขออภัยจริงๆถ้ามีลบสามสิบเจ็ดลดไปทำไมเองแค่นี้ เอาอย่างมานี่รักบันนี่แมน เป็นอัปเกรดสองพัน เออเออไปดีกว่าร้อย สิบสองเอง ผมน่าจะเลือกโหมด easy นะไม่เป็นไรผมโหมดนี้ดำมาแล้ว ผมน่าจะต้อง ตอนหลัง โอเคลุยกันไป ให้ไปดิไอโหมด easy ผมลงคลิปก่อนนะแต่ เอก็ เพิ่งลงนะ ยังไม่ได้ลงเร็วนะ อืมอืมไงเป็นไง หล่อเท่ ชักอะไรหล่อเท่เลยขนาดแม็กเลเวลแล้วเนี่ย สองปืนพกเลยเหรอเนี่ยอืม ตูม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 โอเอลเอลเอลคาเมล่ามูแมน อือหืออือ มาแล้ว max level แล้วอีสเตอร์ max level ผมเลือกมาเล่นอันนี้ผมคิดถูกแล้วเนี่ย เฮ้ย บอสมา เฮ้ย no no โอ้โอ้เกือบ เกือบแล้วมา อย่างนี้ต้องเอาอันนี้มาเอลมาเพิ่มแล้วไหม ใช่เอาเอลมาเพิ่มจะเอาอันนี้ไปเพิ่มเลย มาเอาเอลมาเพิ่ม ใช่นี่แหละ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทุเรศเท่าไหร่ มีไงมีเปิดแล้วอืม อืมอืม นี่โอเค ตันแล้ว Black Bunny Man อืม ก็พอใช้ได้อยู่ มา มา ผมน่าจะเล่นโหมด Easy โอ้เอ้ย เอาไป ปึ๊บอย่างเร็วอย่างเร็ว โอ้โหทุกคนเอ้ย อย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็วอย่าง มาเลยอีสเตอร์ค่ะมาเลยอีสเตอร์ แค่นี้ก็โคตรกว้างแล้วเนี่ย max level แล้วกันแล้ว อืม ใช้ได้ อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองคือตัวนี้ เอ๊ะเหลือเหลือแดงซิ เหลือแดงสิ้นนะทุกคนก็ เก็บตัวนี้ก่อน ชึบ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 ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ อืม ฐานนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อึบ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 โอ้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  โกงใช้ได้ ไอเอลเนี่ยโกงใช้ได้ นี่ก็โกงอะ เออ cooldown มันเหมือนกันแหละแต่อันนี้ ตัวนี้ max level หรอ นี่ max แล้วหรออะ Dancing ครับ Bigger Woman ไว้ตรงไหนดี อืม อืม keep it อืมฮะ ไม่หรออืม ควรที่จะวางเอลเพิ่มดีไหมอ่ะ อืม วางกัน เฮ้ย ไหวไหมเนี่ยโอ๊ยแกข้ามันอืม เฮ้ยไหวไหมเพื่อนไหวไหมบอกเราได้นะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเอาเพื่อน เพื่อนมาช่วย อัพโคตรง่ายเลยทุกคน ของพวกเนี้ย โอ้โหมันแบกได้ โคตรดี แต่มันก็ไม่ได้ดีนะนี่ไม่เลอะแล้ว นี่ นี่ก็เนี่ย ม่วงที่ คูลดาวน์ใหม่ห้าพันคูลดาวน์หนึ่งวิ เตะครั้งละห้าพัน เตะครั้งละห้าพันนะเตะเลย นี่ไหมมันนี่ต้องเอว เอว เอาเอวเออไม่เป็นไรหรอกเอาอันนี้ก็ได้ ผมจะวางยังไงเนี่ยตัวมันใหญ่ทุกตัวเลย เอ้ยเอ้ย วันนี่แมน เอ้ยอือ ตอนนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยังบอกได้เช่นกัน เช่นเด่น โอเคครั้งสุดท้ายครับ ได้สี่พันจำไม่ผิด คนก็เลส ไหลไปเรื่อยๆกด auto skip ดิ ไง โอ้ easy ไม่ เอาเอลคาเมล่ามูแว่นมาอีกหนึ่งตัว ไง ดูดิ สู้กับบอสไหวไหม แบ็คเลยป้อม โคตร easy แล้วเนี่ย กินแบบนี้กินมัน เดี๋ยวจ้างหน่วยรับพิเศษมานี่นะ เออเก็บเต็มแล้วมา ร้านนี้อืม วางไม่ได้อีกนี่ปุ๊บปุ๊บตรงนี้ได้บ้างวะ โอเคได้แล้วได้ที่นั่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โนสโคป อืม เอาไป เพิ่มเงินมา easy ฟาร์มเงินเลย ไม่อยากคุยกับพวกพี่อะไรเร็ว easy ไปเลย easy เลย ตุ้มอืม อืมอืม พวกนี้แบกไหวไหมไหว ทุกคนก็ไปหาดูได้นะ ได้อยู่เลยไม่ต้องได้อยู่หรอกได้เลยดูดิ โอ้ยวัดเห็นมา เฮ้ยโอ้ easy อ่ะทั้งหมดทุกคนก็จบไปเพียงแค่นี้ทุกคน bye bye bye.